สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะทำคลิก PROTEUS ขึ้นมาครับ PROTEUS และการใช้งานเบื้องต้น คลิกที่ตัว P ครับ ผมจะใช้ เอ ที แปด เก้า เอส ห้า หนึ่ง นะครับ พิมพ์คำว่า เอ ที แปด เก้า ซี นะครับ เนื่องจาก ไม่มีครับ เราก็ใช้แทนด้วย ซี ห้า หนึ่ง ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ ดับเบิลคลิกครับ มันก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ครับ เอ ที แปด เก้า ซี ห้า หนึ่ง จากนั้นเราก็จะพิมพ์คำว่า เจ็ด segment นะครับ segment นะครับ เจ็ด segment ของผมก็จะใช้เป็น common anode แบบ สี่ ตัว เจ็ด segment เอ็ม พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ซี เอ ซี เอ ก็ย่อมาจาก common anode ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นผมก็จะเอา resistor เข้ามานะครับ นี่นะครับ resistor คลิกเข้ามาครับ ใช้ที่ ศูนย์จุดหก วัตต์ อันนี้ก็เลือกเอาครับ ผมจะใช้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นี่นะครับมาคลิกเข้าไปครับ มันก็จะเข้ามาในนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเอาปุ่ม button พอ enter ครับ button ก็ ดับเบิลคลิกนะครับ เข้ามาครับ จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ จากนั้นก็ not gate เข้ามา เห็นเราจะ ดับเบิลคลิก not gate เข้ามาครับ จริงๆแล้วต้องใช้ ผมจะใช้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ แต่สำหรับ PROTEUS ใช้ทรานซิสเตอร์แล้วมันไม่ค่อยทำงาน ไม่ทำงานครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่ง คลิก help ครับ คลิก about ครับ รุ่น เจ็ดจุดแปด เอส พี สอง นะครับ เจ็ดจุดแปด เอส พี สอง รุ่นนี้ไม่สามารถใช้ ยังไม่สามารถใช้ทรานซิสเตอร์ในการจำลองได้ครับ จากนั้นผมก็คลิกที่ เอ ที แปด เก้า เอส ห้า หนึ่ง นะครับ ก็วางครับ จากนั้นผมก็จะ เซเว่น segment common anode ครับ คลิกนะครับ แล้วก็คลิกวางครับ แช่ไว้แล้วลาก คลิกแช่ไว้นะครับ แล้วลากมาครับ คลิกแช่ไว้นะครับ คลิกไว้สิ่งทีแล้วคลิกแช่แล้วลากมาครับ จากนั้นก็ถ้าจะขยายใหญ่เราก็เพียงหมุนเมาส์นะครับ หมุนเมาส์หน่อยครับ หมุนล้อที่เมาส์ หรือคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูด ก็จะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยคลิกที่แว่นนี้นะครับ Zoom to area นะครับ แล้วก็ลากคุมนะครับ เราดู source code ของเรานะครับ ผมใช้ เอ ที แปด เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ปุ่มเป็นโครงงานแบบตัวเลขนับขึ้นครับ ปุ่ม up button ปุ่ม up นะครับ ปุ่ม up ผมอยู่ที่พอร์ตหนึ่งปิดศูนย์ครับ หมุนนะครับ หมุนที่ หมุนที่เมาส์นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ Terminal Mode จากนั้นก็คลิก Input เอา Default ก็ได้นะครับ ใช้ Default ก็แล้วกัน คลิกนะครับ แล้วก็ คลิก แล้วก็ลากต่อมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็คลิกขวา อ่า คลิก คลิกขวาครับ แล้วก็คลิก Edit Property ก็เขียนชื่อปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม Up จากนั้นก็คลิกโอเคครับ จากนั้นก็ ลากคลุมครับ คลิกขวา แล้วก็ Copy นะครับ คลิกบล็อก Copy จากนั้นก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกซ้าย ตรงนี้นะครับมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันนะครับ จากนั้นคลิกขวาเสร็จแล้วก็คลิกกลับมาที่ตรงนี้นะครับ Component Mode จากนั้นก็คลิก Button จากนั้นก็คลิกเข้ามาในนี้นะครับ คลิกนี่นะครับ จากนั้นก็คลิกตรง Terminal Mode นะครับ คลิกเอา ground ขึ้นมาครับ คลิก ground แล้วก็คลิก ground นี่ขึ้นมาครับ มันจะต่อกันโดยอัตโนมัตินะครับสองส่วนนี้ครับ up นะครับ up มันก็จะมาต่อกับ up นี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นเส้นเดียวกันนั่นเองครับ จากนั้นก็จะดูว่าผมใช้พอร์ตอะไรนะครับ ในการเขียนสั่งงานนะครับ คลิกลากคลุมแล้วคลิกแช่นะครับ แล้วลากเข้ามา คลิกลากคลุมนะครับ แล้วก็คลิกแช่ แล้วก็ลากเข้ามา เราจะดูว่าเราเขียนโค้ดไว้อย่างไร ใช้พอร์ตอะไรนะครับ ในการแสดงผลนะครับ พอร์ตสองก็จะแสดงตรงนี้นะครับ ใช้หมุนที่เมาส์นะครับ หมุนล้อเมาส์นะครับ ตรงนี้ก็คือพอร์ตนะครับ จะเอามาต่อกับพอร์ต A B C D E F G ส่วนนี้ก็คือ D G อันนี้ผมตั้งชื่อว่า D G อันนี้ผมตั้งชื่อว่า digit นะครับ digit พอร์ตสาม D G พอร์ตสองจากนั้นผมก็จะทำการต่อเข้าไปครับ ตรงนี้พอร์ตสองนะครับ พอร์ตสองเป็น digit นะครับ พอร์ตสองเป็น digit นี่คือพอร์ตสองพอร์ตสองก็คือ A B C D E F G D P ก็คือ dot คือจุด ส่วนตรงนี้ก็คือ D G D G อยู่พอร์ตสามทีนี้ก็จะเอา digit ที่อยู่พอร์ตสองเราก็จะต่อเข้าไปครับสองเราก็เอาคลิกที่ component mode จากนั้นเราก็เอา resistor ขึ้นมา เราจะต้องใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์ม เจ็ด ตัว โครงงานนี้ไม่ใช้ dot เราก็ใช้แค่ เจ็ด ตัวพอ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์ม คลิกขวา แล้วก็ edit property แล้วก็ลบคำว่า อาร์ หนึ่ง ออกครับ จากนั้นคลิกโอเค มันก็จะหายไปนะครับทำให้การวางตำแหน่งง่ายขึ้นครับ จากนั้นก็ทำการ copy คลิกบล็อก copy แล้วก็วางครับ แต่วางแล้วก็มีตัวหนังสือเหมือนเดิม เราก็ต้องทำการลบไปให้หมดครับ ใช้ เจ็ด ตัวแล้วก็วางไปเรื่อยๆให้ครบ เจ็ด ตัวนะครับ Edit Property ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนค่าของ Resistor ได้ที่นี่ครับ ตอนนี้เราก็ลบเฉพาะชื่ออย่างเดียวครับ คลิกโอเค คลิกซ้าย คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง คลิกขวา Edit Property ลบ อาร์ หนึ่ง ออกไปนะครับ คลิกโอเค จากนั้นก็คลิก คลิกต่อสายเข้ามานะครับ จากนั้นตรงนี้เป็น R หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับเสร็จแล้วเราจะใส่ชื่อไว้ก่อนก็ได้ครับ R นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับจำนวนแปดตัวนะครับ ที่โอเคครับ มันก็จะขึ้นมาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มแปดตัวนะครับ เพื่อทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น แต่ในการจำลองจริงนั้นไม่ต้องใส่ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ไว้เขาก็จะสามารถทำงานได้เหมือนกัน แต่ในของจริงอ่ะถ้าไม่ใส่ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะพังครับ แต่ในการจำลองนี่ไม่ใส่ก็ทำงานได้ไม่มีปัญหา จากนั้นก็จะทำการต่อสายเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำเป็นแบบ bus นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์เป็นรูป bus mode นะครับ เป็นทำเป็นระบบสายรวมคลิกนะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิก แล้วลากลงมาครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็คลิกนะครับ ลากเข้ามา ต้องอย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเลยครับ ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกครับ จากนั้นผมก็จะดับเบิลคลิกครับ แล้วลาก มาต่อตรงนี้นะครับ คลิก undo กันมาก็ได้ครับ หรือคลิก redo คลิกนะครับ ก็ลากมาครับ ลากมาแล้วก็ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิก คลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง เราคลิกแดก Y แล้วก็เลื่อนขึ้นไปครับ เราจะไปต่อกับด้านบนนะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็คลิก คลิกนะครับ ลากใหม่ครับ ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกครับ เสร็จแล้วก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกครับ จะไม่ได้ผลครับตรงนี้ ถ้าดับเบิลคลิกเราก็คลิกดีเกตมีจะมีเส้นอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็ ยังไม่ได้ครับ เราจะต้องคลิก undo ไปก่อนครับ เพื่อจะเอาเส้นที่เราคลิกตะกี้ออกไป มันมองไม่เห็น จากนั้นก็ลากมาครับ เมื่อลากมาหนึ่งเส้น จากนั้นก็ดับเบิลคลิกได้เลยครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราดับเบิลคลิกได้แล้วครับ แต่ต้องลากหนึ่งเส้นก่อนครับ ให้เขารับรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ อ้าว ไม่ได้นะครับ ดับเบิลคลิกครับ คลิกขวาสองครั้งนะ คลิกขวาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะลบ เสร็จแล้วเราก็ คลิกตรงนี้แล้วลากมาเลยก็ได้ครับ มันไม่ยอมแล้ว เราก็มาตรงนี้เราก็คลิก ซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการต่อ แล้วคลิกตรงนี้ ดับเบิลคลิกครับ อืม อันนี้ได้ครับ ส่วน ดี พี เราไม่ได้ใช้ก็จะไม่ต่อนะครับ dot นะครับ เราไม่ได้ใช้ในโครงการนี้ เราก็จะไม่ต่อ ก็เป็นอันเรียบร้อย ทีนี้ ถ้าเราไม่ใส่ชื่อเขาก็จะไม่รับรู้อีกนะครับ เพราะก็ไม่รู้ว่ามาโผล่ที่จุดใด เราจะต้องใส่ชื่อให้มัน ก็เป็น A B C D E F G แต่เขียนอย่างนี้มันก็เสียเวลา ผมจะตั้งเป็น A หนึ่ง A สอง A สาม A สี่ A ห้า ไปก็แล้วกัน A หนึ่งถึง A เจ็ด ก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Property Assignment Tool ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับ ให้ใช้คำว่า net แล้วก็พิมพ์คำว่า net เท่ากับนะครับเครื่องหมาย แล้วก็เราจะตั้งเป็นอะไรเราก็ใส่ไปเลยครับ ผมจะใส่เป็น A นะครับ ถ้าหากเราไม่ต้องการอะไรเราก็ใส่เครื่องหมาย sharp อย่างเดียวครับ แต่ผมจะตั้งเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ จะใช้ A แล้วก็ sharp เครื่องหมาย sharp ครับ จากนั้นให้ทำเริ่มต้นจาก เอ หนึ่ง ครับ ไม่เริ่มจาก เอ ศูนย์ นะครับ ให้เริ่มจาก หนึ่ง เอ หนึ่ง แล้วเพิ่มขึ้นครั้งละ หนึ่ง ด้วยนะครับ เป็นรูป action ก็เป็น assign นะครับ apply to on click ครับ หมายความว่าคลิกก็โอเคเลยครับ คลิกก็จะมีชื่อ จากนั้นคลิกโอเคครับ เสร็จแล้วก็จะทำการจะมีเครื่องหมายเท่ากับขึ้นมานะครับ เราเมาส์นะครับ วางไว้ที่เส้นเลยนะพอดี จะมีเครื่องหมายเท่ากับให้วางตรงเส้นพอดีอย่างนี้ จากนั้นคลิกซ้ายครับ ขึ้น เอ หนึ่ง ครับ เอ สอง เอ สาม นะมาวางแล้วจะขึ้นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ตรงเส้นนะครับ เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะใส่นะครับ ผมก็จะใช้ เอ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ อ่า ไม่ได้ undo กลับไปครับ จากนั้นก็ทำการเริ่มใหม่ คลิก แล้วก็เริ่มเคาที่หนึ่ง จากนั้นคลิกโอเคครับ จากนั้นก็มาวางที่เส้นจะมีเครื่องหมายเท่ากับครับ แล้วเราก็วางตำแหน่งไหนแล้วก็เลื่อนเอานะครับ เอ หนึ่ง มันจะเลื่อนวางตำแหน่งนี้ครับ ถ้าเราเลื่อนเลื่อนอย่างนี้มันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ วนไว้ตำแหน่งเดียวกันครับ จะได้ง่ายๆ โอเค เสร็จครับ จากนั้นอันนี้ก็คือใช้ในงานงานจริงๆนะครับ ถ้าใช้งานจริงๆก็ต้องต่อ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มลงไปจำกัดกระแสให้มันนะครับ ไม่งั้นไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะพังนะครับ ร้อนจนพัง เพราะกระแสมันจะอยู่ที่ เอ ที ไปก็ เอส ห้าหนึ่ง ไปก็ ซี ห้าหนึ่ง นะครับ กระแส sink มันจะอยู่ที่ สิบเก้า มิลลิแอมป์นะครับ ในกรณีช็อตลงไปเลยนะครับ ไม่โดยไม่มีจำกัดกระแสนะครับ หมายถึงเอาไฟเข้ามาต่อเข้าไปเลยเนี่ยห้าโวลต์เนี่ยมันจะเข้ามาที่กระแส sink แล้วไปลงกาว พอลงกาวปุ๊บเนี่ยกระแสที่วิ่งผ่านตัวมันขาละ สิบเก้า มิลลิสิบเก้า มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งจะทำให้มันร้อนจัดและจะทำให้มันเสียหายในที่สุดดังนั้นเราต้องจำกัดกระแสให้มัน กระแสที่ผ่านตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด มิลลิแอมป์นะครับจำกัดแล้ว ดังนั้นผมก็จะทำการต่อนะครับ เข้ามาจากจุดนี้นะครับตอนนี้ผมก็จะลากเข้ามานะครับ ลากคุมมาเลยครับ จากนั้นก็คลิกแล้วก็ลากเข้ามา ให้มันใกล้ขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้มันใกล้เข้ามาจะได้มองชัดขึ้นนะครับ นี่ผมจะต่อเส้นนี้มาเส้นนี้นะครับ แต่ในความจริงแล้ว อันนี้เป็น common anode นะครับ ดี จี ตรงนี้นะครับ ดี จี หนึ่ง ดี จี สอง ดี จี สาม ดี จี สี่ จะต้องได้รับไฟบวกนะครับ จึงจะติด และตรงนี้จะต้องเป็นไฟ ground นะครับ เพราะมันเป็น common anode นี่คือ ดี จี ตรงนี้ก็คือ digit ในความจริงๆเราจะต้องใช้ทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี แต่ในการจำลองด้วย Proteus รุ่นนี้ เจ็ดจุดแปด เป็นรุ่น Proteus เจ็ดจุดแปด ไม่สามารถจำลองด้วยทรานซิสเตอร์ได้ เมื่อจำลองด้วยทรานซิสเตอร์แล้วจะไม่ทำงาน ดังนั้นผมก็จำเป็นที่จะต้องใช้ NOT gate นะครับ มาแทนเพื่อให้โค้ดสมบูรณ์แบบสามารถมาลงและใช้งานได้เลยครับ ผมก็จะคลิก NOT gate นะครับ สี่ตัวนะครับ สลับกันนะครับ เพราะว่าที่มันน้อยนะครับ จากนั้นก็เป็นการกลับนะครับ สัญญาณนะครับ เนื่องจากในความเป็นจริงแล้วมันต้องต้องใช้ สามเก้าศูนย์หก ซึ่งจะเป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับ และอีกอย่างนะครับ อันนี้ก็คือ digit หนึ่งนะครับ digit สอง digit สาม digit สี่ แต่ผมเขียนสั่งงานไว้ที่ digit ศูนย์ตรงนี้ digit หนึ่งตรงนี้ digit สองตรงนี้ digit สามตรงนี้ มันจะกลับด้านกันหน่อยนะครับ ใน source code ผมจะเขียนกลับด้านกัน อันนี้ก็ ดี จี หนึ่ง ดี จี สอง ดี จี สาม ดี จี สี่ แต่ผมจะเขียนใน source code เป็น ดี จี ศูนย์ อยู่ริมขวาสุดนะครับ ดี จี หนึ่ง ดี จี สอง ดี จี สาม คือกลับขั้วกันนะครับ เพื่อการเขียนโค้ดที่ง่ายขึ้นนะครับ และกระชับขึ้นนะครับ แล้วแต่โอกาส จากนั้นตรงนี้เราก็สามารถลากไปได้เลยครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ละ ก็สามารถลากไปเลยได้นะครับ การไวสายก็มีหลายแบบนะครับ ก็สามารถเลือกใช้เอานะครับตามความเหมาะสมครับ หรือจะเลือกการไวสายแบบ bus นี่ก็ได้นะครับ เป็นระบบขนส่งคือรวมสายเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะลองรวมสายดูนะครับ Ctrl Z นะครับ ย้อนกลับก็คือ undo นั่นเองนะครับ Ctrl Y ก็คือ redo นะครับ อ่า ลืมไปนะครับ อันนี้ผมจะต้องต่อเข้าที่อย่างที่บอกนะครับ พี สามจุดศูนย์ นะครับ ผมจะใช้เป็น ดี จี ศูนย์ นะครับ มันจะต้องมาใส่ที่ขาริมนี้นะครับ ริมสุด ผมนี่จะใช้เป็นระบบ bus ก็ดีครับ คลิกที่ bus ตรงนี้นะครับ bus mode นะครับ จากนั้นก็คลิกนะครับ แล้วลากลงมาครับ จากนั้นก็คลิกสองครั้งครับ ก็จะเสร็จครับ จากนั้นก็คลิกนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาครับ แล้วก็ไหลขึ้นมาครับ แล้วก็คลิกสองครั้งครับ คลิกซ้ายนะครับ คลิกสองครั้ง คลิกสองครั้งครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็เอามันจะเป็นรูปดินสอนะครับ เลื่อนเมาส์มาครับ อย่างนี้ครับ ใช้เมาส์เลื่อนมา ขยายภาพได้ โดยการหมุนที่ล้อของเมาส์ คลิกอย่างนี้ครับ แล้วก็อย่างนี้หนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกครับ ไม่ถึงครับ มันไม่ตรงไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้ลากเอาเลยครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะต้องลากหนึ่งเที่ยวนะครับ เพื่อให้มันเข้าใจรูปแบบก่อนนะครับ เดี๋ยว undo ใหม่ครับ คลิกนะครับ แล้วก็ลากลงมาเลยครับ ให้มันหนึ่งเที่ยวนะครับ จากนั้นก็จะดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยครับ มันจะเร็วสบาย จากนั้นก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ Property Assignment Tool นะครับ คราวนี้ผมจะใช้เป็นเลขหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องมีตัวอักษรนำหน้าครับ ก็ก็ให้เป็น net เท่ากับ sharp เขาต้องการเลขหนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค จากนั้นก็มาวางไว้ที่เส้นให้มีเครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นก็คลิกครับ เลือกตำแหน่งครับ เอาตำแหน่งนี้ก็แล้วกันนะครับหนึ่งแต่ทำไมมันไม่นั่นนะครับ เดี๋ยวคลิกขวาครับ place by label เอาเป็น center คลิกเป็น center ดูนะครับจากนั้นคลิกโอเค แล้วก็คลิกใหม่ครับ ไม่ได้ มันจะเรียงท่านี้ คลิกเอ่อ place by label มันจะไป left อย่างเดียว คลิก horizontal นะลองดู จากนั้นก็คลิกโอเค แล้วก็คลิกไม่ยอมนะอ่าแล้วก็คลิกไปเรื่อยๆ วางที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ดีนะครับ ถ้าจะอย่างนั้นเราก็คลิกนะครับ redo ไปก่อนครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ place by label คลิก horizontal แล้วก็เขียนลงไปได้เลยครับ ลองดูนะครับ เลขหนึ่งเอาไว้ตรงไหนครับ center หรือจะ top หรือจะตรงไหนก็ได้ จะเอาไว้ทางซ้ายนะครับจากนั้นคลิกโอเคเห็นไหมครับ จะมีเลขหนึ่งขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ จะมีเลขหนึ่งขึ้นมา ถ้าต้องการอย่างนั้นก็ต้องทำอีกอย่างจากนั้นคลิก redo คลิก undo ครับ กลับไป จากนั้นตรงนี้ก็ต้องเขียนด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันบนนี่จะอยู่อันที่สี่นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็คลิกชี้ property assignment tool คลิกครับ จากนั้นก็เขียนเลขหนึ่ง จากนั้นก็คลิกโอเค จากนั้นก็ชี้นะครับ ชี้มาที่ตรงนี้ก็คลิกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็เอา source code มาลง ในความจริงตรงนี้ใช้เป็น สามเก้าศูนย์หก นะครับสี่ตัวนะครับ แล้วก็มี R จำกัดกระแสด้วยนะครับ R จำกัดกระแสทั้งสี่ขา แล้วก็ต่อเข้าที่ขาเบสของ สามเก้าศูนย์หก emitter ต่อไฟ collector เมื่อเมื่อทรานซิสเตอร์ สามเก้าศูนย์หก ทำงานก็จะดึงไฟจากขา E ไปที่ขา C ไปเข้าที่ขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ทรานซิสเตอร์แต่ละตัวก็จะนำไปแต่ละขานั่นเองครับ ส่วนคริสตัลนะครับ การต่อที่ใต้วิดีโอที่ท่านชมอยู่นะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ repair mcu blogspot dot com จากนั้นก็คลิก MCS ห้าสิบเอ็ด ครับ เสร็จแล้วก็ลากลงมาครับ มีการต่อวงจร เอ ที แปดเก้า เอส ห้าสิบเอ็ด ให้สามารถทำงานได้ เอ ที แปดเก้า เอส ห้าสิบเอ็ด หรือ ซี ห้าสิบเอ็ด นี่จะเป็น เอส ห้าสิบสอง ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดครับ คลิกเข้าไปครับแล้วก็จะมีวิดีโอการต่อก็คลิกเข้าไปที่การต่อวงจรเลยครับ ก็จะมีวิดีโอให้ดูเลยครับ ก็จะมีคลิปวิธีการต่อให้ใช้งานได้ครับ ส่วนใน Proteus ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเขาสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องต่อ เพราะว่าเขาทำให้เพื่อความสะดวกนะครับ และในความจริงแล้ว R ตรงนี้ไม่ต้องใส่ เขาก็ทำงานได้นะครับ ในการจำลองด้วย Proteus สามารถจำลองแล้วถ้าใช้งานได้ก็จะผ่านในความเป็นจริงนะครับ คือใช้งานได้คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพียงแต่จะมีเรื่องเวลาอุปกรณ์ต่อจริงจะต่อแล้วใช้ไม่ได้นะครับคือมาต่อใน Proteus ของจริงใช้ได้แต่ของอยู่นี้ใช้ไม่ได้ เช่นทรานซิสเตอร์ยังไม่สามารถตอบสนองได้ครับ ส่วน R ตรงนี้ใน Proteus ไม่ต้องใส่ก็สามารถทำงานได้ แต่ในความเป็นจริงถ้าไม่มีจำกัดกระแสตรงนี้ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะพังนะครับ ถ้าเราจำลองแล้วมันสามารถทำงานได้ นั่นก็คือว่าเราสามารถเขียนโค้ดได้ถูกต้อง ส่วนด้านฮาร์ดแวร์ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปสำหรับรุ่นนี้ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดโปรแกรมเข้ามาครับ คลิก selection mode อ๋อคลิกตรงนี้ครับ เพื่อให้มันหลุดออกมาจากไอ้วงไอ้อะไรนะเท่าเครื่องหมายเท่ากับนะครับเมื่อกี้ผมมาวางนี้มันจะมีเครื่องหมายเท่ากับมาโผล่เลยครับอันนี้เราก็ต้องแก้ไขคลิกที่ตรงนี้ก็ได้ครับ P เพื่อให้มันออกมาก่อนนะครับอันนี้เป็นแปดครับ สี่ ห้า หนึ่ง จากนั้นดับเบิลคลิกครับเพื่อทำการดาวน์โหลด ความถี่ตรงนี้ใช้กี่เมกก็สามารถปรับแต่งปรับเอาได้นะครับอันนี้ผมใช้ สิบสอง เมกะเฮิรตซ์เราสามารถแก้ไขความถี่ให้ตรงได้ถ้าใช้ สี่ ก็พิมพ์เป็น สี่ ครับจากนั้นก็คลิกตรงโฟลเดอร์แล้วก็คลิกตรง dropdown นะครับไปเอา source code ที่เขียนไว้นะครับที่ COMPUTER ไว้ที่ เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด จะอยู่ใน Object นะครับเป็น เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด ตอนที่ สองร้อย นะครับรับเลข สี่ หลัก เจ็ด segment เป็น hex file นะครับนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปครับมันก็จะเข้ามาแล้วนะครับจากนั้นก็คลิกโอเคนะครับเข้ามาแล้วนะครับ Program Files เข้ามาแล้วนะครับจากนั้นคลิกโอเคจากนั้นก็คลิก Run เป็นการเปิดเครื่องเครื่องก็สามารถทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะกดสวิตช์นะครับเดี๋ยวผมปิดไปก่อนครับ จากนั้นคลิก ลากคุมนะครับจากนั้นก็คลิกแค่แล้วก็เอาเครื่องหมายขึ้นมาครับปุ่มขึ้นมาใกล้ๆนะครับจะได้เห็นตัวเลขชัดๆจากนั้นผมก็จะทำการคลิกเล่นนะครับก็คือ play play ก็คือเหมือนเราต่อไฟเข้าวงจรเองครับจากนั้นผมก็กดปุ่มครับ หนึ่งครับกดทิ้งก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สามารถนับได้ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งาน PROTEUS เบื้องต้นครับโดยตอนนี้จะเป็นการใช้ระบบบัสนะครับสายแบบบัส BUSES mode เป็นสายแบบขนส่งไปเลยนะครับ หลายๆสายรวมกันไปเลยซึ่งการเขียนจะทำให้ง่ายและต่อได้รวดเร็วครับสำหรับบทนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ